ในที่สุดก็มาครับ หลังจากผ่านไปจากการ pre-order ประมาณสัก 3 สัปดาห์ ก็ได้มาถึงกันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Blue Giant ที่เป็น box set นะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ในนี้แหละนะฮะ จากที่ทางของสยามอินเตอร์เนี่ยได้มีการเปิด pre-order ไปแล้วก็มีการแจ้งนะครับว่ากล่องนี้จะ ไม่ได้รับการถูกทำเพิ่มนะฮะซึ่งก็ ทำให้ผมต้องซื้อมานะครับ เพราะว่าเรื่อง Blue Giant เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมอ่านไปก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ถึงแม้ว่าจะอ่านไปแค่เล่มเดียวก็ตามนะฮะแต่ว่าผมไปดู movie มาแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันในเรื่องนั้นนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนว่า Blue Giant Box Set อันนี้เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะ ถ้าไม่รอดคือผมต้อง ส่งไลน์ไปหาเขานะฮะเดี๋ยวมาเปิดกันแล้วกันนะฮะ ซึ่งสำหรับบล็อกนี้นะฮะก็จะเป็นบล็อกที่มาพร้อมกับ เล่ม 10 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกมาก่อน ซิว่าเป็นยังไง ปึ๊บ โอเคสำหรับการห่อนะฮะ ก็จะเป็นแบบ แรปมาอย่างนี้ แต่ว่าที่เขาไม่ได้แรปมาเนี่ยจะเป็นข้างบน กับข้างล่างของกล่องเขาจะไม่ได้แรปอะไรมานะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ย500ไม่ใช่500สิ650 บาท โอเค เดี๋ยว ดูว่าข้างในเป็นไงนะฮะ เดี๋ยวต้องตัด เทปก่อนสำหรับขนส่งที่ใช้ของทางสยามที่ได้รับมานี่ก็จะเป็นของทาง เหลืองแดง นะครับ เป็นของ ค่ายที่มีทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลืองอยู่ในอันเดียวกันเนาะซึ่งก็จะเป็นค่ายของฝรั่ง ก็อันนี้ก็แล้วแต่ที่นะครับว่าเขาจะมีการ ส่งยังไงนะเพราะว่าจริงๆอ่ะทุกค่ายมันมีปัญหาหมดแหละ ผมเคยเจอปัญหาของเรื่อง การส่งแล้วของมีตำหนิทุกค่ายนะครับ ไม่จำเป็นว่าแบบว่าค่ายนี้ดีกว่าค่ายนี้หรือว่าแย่กว่ามันก็ มีปัญหาแล้วแต่ พื้นที่ไปนะฮะสำหรับ เรื่องของการเจอแบบว่าส่งของแล้วมีตำหนิเนี่ยถ้าเป็นอย่างของสยามเนี่ยผมเคยมีบางอันที่เป็นพวกกล่อง box set อะไรเงี้ยแล้วผมมีปัญหาก็ มีอยู่นะฮะ ซึ่งก็ เดี๋ยวไว้ค่อยไปคุยกันทีหลังแล้วกันนะฮะ โอเคนี่เป็นตัวกล่องบล็อกของ Blue Giant เนาะ เดี๋ยวดูซิข้างในเป็นไงโอเคที่เขาห่อมาตอนนี้เป็นห่อมาเป็นแบบ ถุงพลาสติก นี่ผมนึกว่าของมือสองเนี่ยห่อมาแบบเนี้ย <laughs> โอเคน่าจะเป็นพวกห่อพวกกันรอยกันน้ำกันคราบอะไรบางอย่างนะฮะเขาไม่ได้เป็นห่อมาเป็นแบบพลาสติกใสเนาะ เพราะว่าอย่างปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องห่อเป็นพลาสติกใสด้านนอกมาแต่นี่เขาใช้เป็น ถุงแบบเหมือนถุงใส่ อะไรบางอย่างอ่ะเหมือนถุงใส่แกงหรือถุงใส่ของ แบบอีกแบบหนึ่งอ่ะซึ่งไม่เคยเห็นนะสำหรับสยามที่เขาใช้แบบเนี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยว เอานี้ออกก่อน อันนี้คือโปสการ์ดเดี๋ยวนี้มาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอดูกล่องก่อนสำหรับกล่องนะฮะ ถ้าดูจากตรงนี้จากด้านบนเนี่ยก็จะ มีเป็น Blue Giant แล้วก็ชื่อของผู้เขียนนะครับ อาจารย์ชินิจิ อิชิซุกะนะฮะ ดูจากด้านบนนี้ผมไม่ค่อยเห็นอะไรที่น่าตำหนิเท่าไหร่นะ มันจะมีเป็นมุมๆตรงนี้ที่แบบว่าอาจจะดูเหมือนเป็นแบบรอยนิดนึงอะแต่ว่าอันนี้ผมเข้าใจได้มันเป็นมุมกล่องนะฮะ มันไม่ได้เป็นมุมที่โดนกระแทกอะไร โอเค เดี๋ยวดูทีละด้าน อันนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ตของตัวเรื่องนะครับ ตัวพระเอก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเหมือนเป็น chapter ของตัวเรื่องของพระเอกนะครับว่ามีชื่อว่าอะไร น่าจะเป็นพวกชื่อ ถ้าไม่ใช่ชื่อของตอนเองก็จะเป็นชื่อเพลงที่เป็นเพลงแจ๊ส อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของ ตัวปกนะฮะ กล่องแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหน้า panel ที่อยู่ในตัวมังงะ เอามาทำเป็นสี แล้วก็อยู่ทางด้านข้าง โอเค ก็มุมน่าจะหมดแล้วนะฮะ ที่เหลือก็จะมีเป็นด้านล่างตรงนี้ที่ได้ดูกันเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูข้างในต้องเปิดด้านไหนวะเนี่ย ดูก่อน น่าจะเปิดด้านนี้นะ รู้สึกจะเป็นแถบแม่เหล็กนะอันนี้ หรือว่าเปิดด้านข้างวะ เอาละ เอาละบล็อกจะแหกก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อ๋อโอเค เปิดด้านนี้ โอเค โอเคปุ๊บ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ทางด้านข้างตรงนี้ นี่ก็จะเห็นเป็นพวก อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นหน้า panel ของ ตัวเรื่องเนาะซูมให้ดูกัน นี่นะก็จะเป็นหน้า panel ของข้างด้านใน แล้วก็นี่นะฮะกล่องจะมีแค่กล่องนะครับ เพราะว่าทางตัวของ เล่มเนี่ยที่เป็นเล่ม10เนี่ยทางสยามอินเตอร์เขาส่งมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการแจ้งไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาทำแบบนี้เพราะว่า เขาน่าจะกลัวเรื่องปัญหาที่ว่าเล่มอ่ะ มันพอใส่เข้าไปแล้วมันจะกระแทก กับตัวกล่อง หรือไม่ก็มันก็ไปค้ำยันแล้วมันต้องใช้เวลาในการแบบว่า หาพวก อุปกรณ์เสริมมาเพื่อมายันตัวเล่มไว้นะฮะ แล้วก็เล่มก็จะทำให้ตัวกล่องหนักขึ้นด้วย มันอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ อาจจะทำให้ยุ่งยากกว่าเดิมก็เลยส่งเป็นตัวเล่มมาก่อนนะครับ ตัวกล่องด้านในก็ ดูโอเคนะ ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับกล่องนี้นะครับ ถือว่าส่งงานอะไรก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีนะฮะ ไม่ได้มีปัญหา อะไรมากมาย อาจจะมีเหมือนแบบ เป็นรอยๆนิดๆหน่อยๆว่า ตรงนี้เหมือนสีมันหายไปนิดนึงอะไรเงี้ย นิดเดียวนะฮะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้นะขอแค่ว่า กระดาษของกล่องมันไม่ยับ ก็พอละนะครับ โอเคก็เป็นด้านรอบๆกล่องนะฮะ ข้างล่างเขียนว่าเท่าไหร่นะ650 บาทเนาะอย่างที่บอกไป นะครับแล้วก็นี่ก็เป็น กล่อง ของ Blue Giant นะครับ ก็มีความสวยงามดีนะฮะส่วนตัวเล่มเนี่ยเดี๋ยวผมขอ เอาไปใส่กันอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมยังซื้อมาแค่2เล่มเองหลังจากที่เขาแบบว่า ไม่ได้มีของแถมอะไรมาเลยนะฮะสำหรับตัวของแฟรนไชส์นี้เนี่ยแล้วก็ ผมจะพูดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องดีไหม <laughs> คิดว่าไม่พูดเยอะดีกว่าแต่คิดว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีกล่องนี้ออกมาน่าจะมีกล่องอื่นตามมาอีกที่เกี่ยวกับ Blue Giant นะครับก็ขอไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ครับเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการ spoil เนาะ นะครับแล้วก็นี่ก็เป็น Blue Giant ที่เป็น พวกโปสการ์ดต่างๆนะครับ นี่ผมจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าอ๋อโปสการ์ดที่มากับตัวเล่มอ่ะมันมีอีกอันนึงนะฮะแต่ว่าผมได้มาแล้วเนาะแล้วก็เก็บไปละ ไม่ได้เอามาให้ได้ดูกันตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นโปสการ์ดที่เขาทำมาเพิ่มทั้งหมดของ ตัวงาน ของ Blue Giant นะครับ ก็ไว้เก็บสะสมนะครับสำหรับในเซตนี้เนาะ สำหรับราคาประมาณ500กว่าบาทเนี่ยหลังจากที่เขาลดจากหน้าราคากล่องมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับจากที่ผมได้มาในอันนี้นะครับ ก็ถือว่า ผมคิดว่าน่าจะผ่านแหละแล้วก็เดี๋ยวต้องไปลองหา ตัวเล่มมาใส่อีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับจะได้ แจ้งกันว่าตัวกล่องเนี่ยมันใส่เล่มพอดีหรือเปล่าเนาะแต่คิดว่า เขาน่าจะทำมาพอดีเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ unbox ครั้งนี้เนาะ Blue Giant Box Set ในตัว กล่องแรกนะครับคิดว่าเดี๋ยวคงถ้าเกิดว่ามีความประสบความสำเร็จ สำหรับแฟรนไชส์นี้เดี๋ยวคงมีกล่องมาเพิ่มอีกนะครับก็ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ด้วยนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ